แบงค์ใช้เวลากี่เดือนครับไก่เหวินชางถึงออกไข่ครับโดยที่ไม่ใช้หัวอาหารเลย
เก้า เดือนเต็มครับ <chuckles> ผมรับไก่มานะครับ
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
น้องอายุ หนึ่ง เดือนหนึ่งเดือนกว่านะครับ
ครับ
อะไรเงี้ย แต่มาถึงผม
ครับ
ผมก็หักดิบเลยแรกก็ไม่ค่อยกินครับ
<laughs> ครับ
หลัง ๆ มานี่แบบพอน้องเขาไม่มีอะไรกินครับ ไม่ ไม่ใช่ว่าทรมานนะครับคือ
ครับ
เรามีอาหารให้กิน แต่เราไม่ ไม่ใช้หัวอาหารเป็นเศษอาหาร อย่างเงี้ยครับ ก็หลากหลายอยู่
ก็ใช้เวลาเก้าเดือนเกือบจะหยุดแล้วหรือเปล่าครับ
เกือบ เกือบจะหยุด ผมสารภาพตรง ๆ เลยเหมือนที่ผมไปติดตามในยูทูบพี่ หรือในเพจเฟซบุ๊กของพี่
ครับ ครับ
เฮ้ย มันจริงหรือเปล่า อันนี้ผมขอพูดเลย เฮ้ยมันจริงหรือเปล่า
ครับ
ที่เขาบอกว่าเลี้ยง สาม เดือนครึ่งมันไข่
<laughs> ครับ
ไอ้นี่เลี้ยงมา เก้า เดือนกว่าแล้ว
<laughs>
มันคงไม่ไข่แล้วแหละ ในความคิดของผมนะครับ
ครับผมครับ
ผมกะจะ คือกะจะลองชำแหละเพื่อที่จะชิมเนื้อแล้ว
ครับ
ผมไม่รอแล้วว่าจะให้ไข่ อะไรอย่างเงี้ย แบบก็เลยได้ถ่ายรูปโพสต์ไปใน